สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้น้องขวัญก็อยู่กับสี่ประตูโฟวินราคาเบาๆครับผม เดี๋ยวมาแลสภาพกัน ไป คันนี้ก็เป็น Ford Ranger 4 ประตูปี 02 ครับ ห้องเครื่องก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ในสภาพพร้อมใช้เลยครับผม เดิมๆครับคันนี้น็อตไม่เคยขยับเลยนะครับผม รถ 20 ปีแล้ว ถือว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากครับผมสำหรับห้องเครื่องและก็หน้าห้องเครื่องนะครับ ภายนอกครับผมริ้วรอยก็มีกันบ้างเล็กน้อยนะครับนี่นะครับผม นี่ครับผมมีตำหนิเล็กๆน้อยๆยางก็เต็มอยู่นะครับขึ้นเข้าปีนเข้าเลยผมว่ายังใช้ได้อีกยาวเลยครับผม clean clean เลยนี่ สีบรอนซ์เงินสวยๆมาครับ เม็ดอาร์คไรอยู่ครบนะครับผม นี่นะ โลโก้เดิมๆยังอยู่ ด้านท้าย XLT อยู่เลยครบนะไฟท้ายมีตำหนิเล็กน้อยนะครับผมเม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับผมทางซ้ายทางขวาทางขวาทางซ้าย ฝาท้ายเริ่มปิดสวยๆนะครับ ด้านหลังก็พร้อม สภาพงามๆเลยครับนี่นะ รอบคันดูรอบคันยางได้อยู่เต็มๆด้านหลัง อยู่ครบ clean clean มาเลย เดี๋ยวผมให้ดูภายในกันนะครับ กระจกไฟฟ้า พวงมาลัยก็อยู่ในสภาพพร้อมใช้ไม่โคลนไม่ไรนะครับผม ทุกอย่าง สวยงามไม่มีแตกหักเบาะก็เป็นเบาะเดิมๆไม่มีฉีกขาด นะครับเบาะเดิมมาจากโรงงานเลย สวยงาม มีเทนล็อก ป้องกันความปลอดภัยนะครับโฟวินเกียร์โฟ ข้างล่างก็เช่นกันครับผมเบาะก็ยังเป็นเบาะเดิมๆอยู่ สวยงามครับผม หลังคานี่สวยมาก รายละเอียดโอ้20 ปี สวยงาม สวยงามพร้อมใจครับผม ใครหาโฟวินราคาเบาๆอยู่ ลองดูครับ ใต้ท้องก็พ่นกันนิ่มมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม สวยๆแบบนี้เลย ใช้ไปอีกยาวๆ นี่ครับ เครื่องเกียร์พร้อมใช้ครับผม ก็ลองดูนะครับใครที่หาโฟวินราคาเบาๆ200,000ว่าสภาพนี้ปี02รถ 20 ปีแล้ว สภาพนี้ผมว่าหายากครับผม ใครสนใจก็ลองดูทักทายน้องขวัญกันมาได้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม อยากดูรถตัวจริง อยากทดลองขับก็ยินดีให้บริการครับผม ติดต่อมาเลยครับผม ขอบคุณครับ